สวัสดีกับเช้าวันพฤหัสนะครับ วันนี้กับรถ estima นะครับที่เข้ามาแก้หลังคาซันรูฟน้ำรั่วนะครับ ตอนนี้เข้ากันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ แล้ววันจันทร์หน้านะครับ ก็จะเป็นเอาผาดนะครับ นี่สำหรับรถ estima นะครับ เดี๋ยวเรารื้อเพดานลงนะครับ เอาหลังคาลงมาแล้วไป test น้ำนะครับ ว่ามันรั่วตรงไหนแล้วเอามายกหลังคาลงทำความสะอาดนะครับ แล้วซีลใหม่นะครับนี่คือการทำงานของร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเดี๋ยวเราไปดูหน้าช่างโอมช่างเฟรมทำการรื้อหลังคาลงมานะครับ และนี่นะครับหลังจากที่เอาเพดานของ Toyota estima ลงมานะครับ เราก็จะมา test น้ำกันอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ และนี่นะครับกำลัง test น้ำนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูที่ น้ำหยดกันนะครับ และนี่นะครับ
Oh my God.
หยดติ๋งๆเลยครับนี่นะฮะ ครับ นะฮะ หยดติ๋งๆเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการ รื้อ หลังคาลงมานะครับ แล้วทำการซีลใหม่นะครับนี่นะฮะ เรากลับมาเจอกันนะครับ และนี่นะครับหลังจากที่เราทำการยกหลังคาแก้วลงนะครับ ก็มาดูนะครับฝุ่นขี้ดินนะครับฝังแน่นนะครับทำให้น้ำสามารถรั่วซึมได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ขัดจนสะอาดขาวหมดจดเลยนะครับ
Oh my God.
แล้วก็ทำการ ยิงซิลิโคนนะครับ เข้าไปใหม่นะครับ เดี๋ยวเราก็ทำ แบบนี้นะครับ แล้วก็กระจกนะครับ เราก็จะขัดเอาซิลิโคนยางรองเก่านะครับออกนะครับ อันนี้ไม่ใช่ซิลิโคนนะครับ เป็นโฟมที่หนาๆนะครับ ก่อนที่เขาจะทำการเอากระจกแบบนี้เข้าไปใส่นะครับ ก็ยิงน็อตนะครับ แล้วมาอยู่ในประเทศไทยเป็นเมืองร้อนนะครับ กระจกมันก็ทรุดนะครับ ดินก็สามารถเข้าไปค้างได้นะครับทำให้น้ำสามารถรั่วได้นะครับนี่นะเดี๋ยวหัวหน้าช่างโอมช่างเฟรมนะครับก็จะทำความสะอาดแล้วก็ทำการยิงซิลิโคนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายิงซิลิโคนเสร็จแล้ว ไป test น้ำจะเป็นยังไงนะครับ แล้วนี่นะครับเราก็จะเอาลงมานะครับ
Wow.
แล้วก็ขูดทำความสะอาดแบบนี้นะครับ ให้สะอาดใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับนี่คือการทำงานของร้านถาวรออโต้ชอปนะครับทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมนะครับ ให้เป็นคลื่นชั้นนะครับ เวลาเรายิงซิลิโคนก็จะลงไปได้แนบสนิทนะครับ ไม่มีรอยแยกนะครับ นี่ทำความสะอาดขัดให้ใหม่หมดเลยนะครับ และนี่นะครับก็มาถึงขั้นตอนสำคัญการยิงซิลิโคนนะครับ จะต้องยิงให้ตั้งเป็นชั้นแบบนี้นะครับ ต้องใช้ความชำนาญมากๆเลยนะครับเดี๋ยวหน้าช่างโอมนะครับ ก็ต้องยิงให้เป็นชั้นเป็นรูปเป็นทรงแบบนี้นะครับ จะให้เป็นกลมๆบิดเบี้ยวไม่ได้นะครับ เพราะเวลาวางกระจกลงไปกับหลังคา รถนะครับ จะซิลิโคนจะต้องแบนราบนะครับ เพื่อที่จะได้เข้ารูปนะครับนี่นะฮะคือการทำงานของร้านถาวรช็อปนะครับ การทำงานต้องเป็นระเบียบระบบแบบนี้นะครับนี่นะฮะเข้ารูปชนอย่างนี้นะครับสองชั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนขึ้นกระจกกันนะครับ และนี่นะครับก่อนทำการขึ้นนะครับ เราต้องพร้อมเพรียงกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำการยก ขึ้นไปนะครับ นี่นะฮะ ต้องพร้อมนะครับ ต้องวางให้ซิลิโคนไม่ตกนะครับนี่นะฮะ และนี่นะครับต้องมีคนรับอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ให้ลงช่องพอดีเลยนะครับนี่นะฮะ ระวังหน้าระวังหน้ายกหน่อย โอเค นี่นะครับ ลงอย่างนี้นะครับ นี่ครับต้องลงแบบนี้นะครับพร้อมกันนะครับแล้วเมื่อเราทำอย่างนี้นะครับเราก็จะต้องทิ้งไว้1วันนะครับให้ซิลิโคนแห้งนะครับ นี่นะครับแล้วพรุ่งนี้เรามาดูการ test น้ำกันนะครับ นี่นะครับหลังจากที่ ซิลิโคนแห้งแล้วนะครับเราก็จะมาทำการ test น้ำกันนะครับว่ามีรอยรั่ว ที่เดิมอีกไหมนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ นี่นะครับ ที่เคยรั่วตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีน้ำรั่วแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไป ทำการขึ้น หลังคาเพดานด้านในนะครับ แล้วก็ เอารถไปล้างอบโอโซนแล้วก็ส่งมอบให้กับท่านลูกค้า แล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะครับ
แล้วรถ Estima ที่เข้ามาทำการแก้หลังคาซันรูฟน้ำรั่วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราทำการเสร็จนะครับ เราจะไปล้างรถที่คาแคร์เอพลัสครับแล้วก็มาจอดตรงนี้นะครับ แล้วทำการอบโอโซนแบบนี้นะครับ ให้กับท่านลูกค้านะครับ เพื่อจะเอากลิ่นเหม็นอับชื้นออก
แล้วเราทำการอบอย่างนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อฆ่า PM 2.5 แล้วก็กลิ่นอับชื้นในรถนะครับแล้วก็รอส่งมอบให้กับท่านลูกค้า
เราจะทำการแบบนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ส่งมอบให้กับท่านลูกค้านะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดใจเม้นแชร์นะครับบันทึกเป็นการโปรดเพื่อย้อนกลับมาดูใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปของเอาผาดนะครับกำลังตามเข้ามาอีก2คันนะครับ นี่คือการทำงานของร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ